สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พาไปชมรถเกี่ยวข้าวของสินเจริญยนต์ อีกหนึ่งค่าย ถือว่า ค่ายนี้ก็ มาแรงนะ เป็นอีกหนึ่งอู่ครับ มากัน2คัน เนี่ยรถตี หางของเขานี่ใส่บูท2ข้างเลยนะ3ตัว ปกติก็จะใส่แค่2ตัว แล้วแต่ ใส่แบบนี้ดีแน่นแน่นดี ถือว่า ถ้าดามแบบนี้นะ ไม่มีหักแน่นอน กดไปเหอะ หางข้างหลังเนี่ย กดสปริงไปเหอะครับ ไม่มีหักแน่นอน เนี่ย ดามซะขนาดนี้ โอ้โห แน่นครับ ปึ๊ก บอกเลย โครงสร้างของเขาก็ ถือว่า ดูแบบแข็งแรงครับ อันนี้อะไรอ่ะ บันไดป่ะครับ ใช้สายพานเส้นใหญ่คู่ 2เส้น คู่ก็เป็น4เส้นครับ ออกแบบได้ดีครับ แบบนี้ก็ เวลา ดินหรือว่าน้ำก็จะไหลลงง่ายครับ เวลาล้าง ถาดด้านข้างนี่นะ องศา เอียงลงอย่าง โอ้โห แจ๋วเลย พิเศษก็เปิดหน้าได้ สามารถเข้าไป ถอดหม้อน้ำหม้อออย ถอดหม้อออยได้ เปิดหน้าได้ ถ้าหม้อน้ำนี่ต้องยกฝาขึ้น เพราะว่ามันต้องดึงขึ้นครับ ต้องดึงหม้อน้ำขึ้น แต่หม้อออยนี่ถอดได้สบายแน่นอน สวยครับ สวย มาชมรถเกี่ยวข้าวกันหน่อย ของค่ายสินเจริญยนต์ นี่ครับ ช่วงล่างสีแดง ปลายท่อเขาได้ โอ้โหสีสวยมากเลย ตัวนี้เป็นตัว 2025 ครับ น่าจะเป็นตัวใหญ่เลย สายพานของเขานี่ใช้ เส้นใหญ่เลยครับ โอ้โห แจ๋วเลยแบบนี้ ฝาครอบนี่ดูครับโอ้โหทำสี สวยงามครับ ท่อยกปล่อยข้าวปรับระดับ ตัวนี้น่าจะ ไม่ได้กลับหลังนะตัวนี้ วันนี้คนก็เริ่มมาแล้วครับมากันเยอะครับมาดูกันเยอะ บรรยากาศในงาน อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกอู่ก็ต้องขออภัยด้วย หน้าของเขานี่บัลลังก์เขาค่อนข้างจะใหญ่ครับ ใหญ่มาก ก็ฝากไว้ด้วยครับช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ